ทิฏฐิมานะนะสารัมภะนี่แปลว่าแข่งดีนะ สารัมภะเนี่ย สารัมภะเนี่ย คำว่าแข่งดีเนี่ยที่จริง แหมขยายดีไหมเอาขยายนิดนึง ทำพระสารัมภะ ไอตัวการสารัมภะ มีอยู่สองอย่างนะ สารัมภะที่เป็นการที่เป็นอกุศล มุ่งแต่เอาชนะกัน มีความทำความดีให้เหนือไว้มีการแสดงตนเป็นข้าศึกต่อคนอื่นมีความไม่เคารพ ไอตัวสารัมภะที่เป็นอกุศลกับสารัมภะที่เป็นกุศล ที่เป็นอกุศลเนี่ย คืออย่างนี้ อย่างยกตัวอย่างเช่นเวลา เราเห็นคนอื่นให้ทาน เราเห็นคนอื่นให้ทาน เช่นเขาเอา พระไตรจีวรไปถวายหนึ่งไตรเนี่ย เราก็รู้สึกว่า ไม่ได้เราจะเสียหน้า เราต้องเอาชนะคนนี้ให้ได้เราก็เลยไปถวายสองไตรเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นสารัมภะที่เป็นกุศลหรืออกุศล
ยังไม่ตัดสินก่อน
อ้าวเพราะเขาเอาไปถวายหนึ่งไตรใช่ไหม เราจะสู้เขาไม่ได้ถ้าเราไปถวายน้อยกว่าเขาเราก็เสียหน้าไง
อ๋อเสียหน้า
เสียหน้าคนจะไม่ยกย่องเราฉะนั้นเราให้สองไตรเลย คนก็เลยยกย่องเราว่าเราเนี่ยเจ๋งกว่าเขาเข้าใจยังอย่างนี้เป็นกุศลหรืออกุศล กุศลหรืออกุศล อกุศล ถ้าเป็นกุศลเป็นยังไง ท่านหนุนเห็น ท่านจิ๋วพระไตรไปถวายถึงไตร ก็เลยมาดำริว่าอย่างเราเนี่ย ถ้าสละแค่หนึ่งไตรเนี่ยไอโลภะมันไม่หาย มัจฉริยะก็ไม่หมด ริษยาก็ไม่ถูกทำลาย กิเลสอกุศลทั้งหลายก็ไม่หมดเพราะเรากิเลสเยอะกว่าท่านจิ๋ว อย่างนั้นเลยอัดไปห้าไตรเลยอย่างเราเนี่ย สละมันคือทำลายกิเลสภายในตนเองไง เข้าใจไหม อย่างนี้ก็เรียกสารัมภะ แข่งดีที่เป็นกุศล สิ่งที่ควรทำคืออย่างนี้ เช่นท่านจิ๋วท่องพุทธคุณ วันละ200รอบสมมติ เฮ้ยอย่างเรามันต้อง500อย่างเรามันต้อง 5,000 เนี่ย ถ้า200เนี่ย เราไม่สามารถขจัดความเกียจค้านขจัดความหดหู่ท้อแท้ได้อย่างเราไม่ต้องวันละ 5,000 6,000 อย่างเงี้ยเขาเรียกแข่งดี ที่เป็นกุศล แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยท่านจิ๋วสาธยายพุทธคุณได้เท่าไหร่วันละ 2,000 ไม่เจ๋ง เรา 3,000 เลย พอเสร็จก็บอกเนี่ยผมเจ๋งกว่าท่านนะ ท่านได้แค่ 2,000 ผมอัดไป3อย่างเงี้ยอกุศล คืออย่างเราถ้าสาธยาย 2,000 เนี่ยรู้สึกว่า กิเลสมันไม่สะเทือน อย่างเราต้องอัด3ถ้า3ยังไม่สะเทือนอัด4 4ไม่สะเทือนก็5เล่นจนรู้สึกว่าไอ้กิเลสเนี่ยมันหลุดเลยเงี้ย จนกิเลสบอกว่าพอจะท่องพุทธคุณบอกกู ยอมแล้ว คือกิเลสมันยอมเลยจิตเป็น น้อมไปในกุศลได้ทันทีอย่างนี้